สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ Over Top Up รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย 100% มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ Over Top Up หรือแอดไลน์ Over Top Up เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Call of Dragon กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเส้นทางมังกรนะครับ ก็คือจะเป็นคล้ายๆแบบตะลุยด่านนะครับ เพื่อที่เราจะเก็บคะแนนต่างๆนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะรับของรางวัลในแต่ละวันนะครับ เห็นไหมไอคะแนนข้างบนนะครับที่ผมมีอยู่ 2,700 แล้วก็ 5,000 นะครับ ก็คือคะแนนที่ผมเก็บมาในแต่ละด่านนะ มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้เรานะครับ ตอนแรกทุกคนจะเป็น0นะครับผม แล้วก็ในการต่อสู้และเคลียร์ด่านแต่ละด่านเนี่ยครั้งแรกนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EXP ลูกแก้วมังกร แล้วก็ศักดิ์ศรีนะครับ เส้นทางมังกรเนี่ยจริงๆ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เล่นง่ายอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เราก็ต้องหาวิธีเพื่อที่จะผ่านมาให้ได้ใช่ไหมแรกๆอ่ะมันก็แค่จุดเริ่มต้นที่มันแบบเบาๆนะพอแต่หลังจากนั้นอ่ะผมบอกไว้เลยว่าทหารเราเนี่ยต้องมีนะครับดีๆเลยสัก 5 ชุด 5 กองนะครับระดับที่ 4 ขึ้นไปนะแล้วก็ฮีโร่เนี่ยบอกเลยว่าต้องเวลสูงๆ skill หนักๆหน่อยนะครับแต่มันมีข้อดีตรงไหนรู้ไหมการที่เราใช้ทหารในเนี้ยในเส้นทางมังกรเนี่ยทหารเราจะไม่ตายหรือเราต้องรักษานะครับมันจะไม่ยุ่งกับข้างนอกนะมันจะให้เราใช้แค่ในนี้อย่างเดียวที่ทหารจะไม่มีสิทธิ์ตายนะครับแล้วก็ไม่ต้องบาดเจ็บเพื่อที่จะไปรักษา แต่ถ้าไปใช้ข้างนอกที่ไม่ใช่ในด่านเส้นทางมังกรนะครับทหารอาจจะมีตายรักษาอาจจะต้องรอเวลานะครับหรือเราอาจจะต้องผลิตทหารมาใหม่นะครับข้อดีของมันก็คือตรงนี้นะแต่ถ้าหากเรามีฮีโร่ตัวใหม่แล้วเราอัพเลเวลเราอยากทดสอบ skill อะไรพวกนี้เราก็สามารถมาใช้ในนี้ได้ว่ามันดีแรงแค่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นจับคู่แล้วก็มาลองในโหมดนี้ ถึงมันไม่ผ่านไม่เป็นไรเราแค่มาทดสอบ skill ต่างๆ แล้วก็ในการจับคู่ต่างๆนะครับว่ามันแรงโอเคสำหรับเราไหมที่เราจะเอาไปใช้ตามจุดประสงค์ของเรานะครับแล้วก็ทำไมเส้นทางมังกรถึงสำคัญนะครับมันก็มีบางอย่างนะครับที่ในตัวเกมอะทำให้เส้นทางมังกรเนี่ยมันสำคัญนะใน Call of Dragon นะครับทุกคนเนี่ยก็ควรเล่นตรงนี้ด้วยนะทั้งหมดเลยให้ครบทุกดาวนะครับตอนแรกอาจจะ 1 2 3 ดาวไม่เป็นไรครับเราค่อยมาเก็บทีหลังได้เพราะมันไม่เสีย stamina หรืออะไรพวกนี้เราจะเล่นกี่รอบอะไรยังไงก็ได้นะครับยิ่งทุกคนอยากเพิ่มเลเวลฮีโร่ใช่ไหมเราก็มาเล่นด่านนี้ได้ แต่ละด่านมันก็จะแตกต่างกันไปนะที่มันจะให้สมุดมานะอย่างด่านที่ 61 ของผมเนี่ยให้มา 12 เล่ม 62 ก็ 12 เล่ม 65 นะครับได้ 24 เล่มก็ถือว่าเยอะนะครับถ้า 24 เล่มก็ตกที่อยู่ 24,000 EXP นะครับเลเวลไวมากนะครับแล้วก็การแย่งชิงด่วนนะครับอันนี้จะมีให้เรากดใช้ฟรีวันละ 1 ครั้งนะแล้วก็ได้สมุด 4 เล่ม 1,000 นะครับ4 เล่ม แล้วก็ 102 เล่มนะครับแล้วก็ได้เหรียญต่างๆนะครับ2เหรียญนะวิธีผ่านด่านสูงๆนะครับในเส้นทางมังกรการวิจัยของ เส้นทางมังกรนะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราผ่านด่านสูงๆได้นะครับ ทั้งความแข็งแกร่งของทหาร แล้วก็โบนัสสร้างความเสียหายนะครับ แล้วการที่เราจะทำให้มันผ่านด่านได้ง่าย ๆ เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ หากเราติดอยู่ที่ด่านใดด่านหนึ่งนะครับ การใช้ไอเทมเพื่อสร้างความเสียหายนะครับ การขยายกองทหารต่างๆนะครับ รับกองทหารระดับที่ 4 นะ แล้วก็ระดับที่ 5 แล้วก็มีกองทหาร 5 ชุด หาฮีโร่ที่ดีที่สุดของเราในเกมนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นตัวไหนอะเอาฮีโร่ที่เราคิดว่าเรามาไกลแล้วอะเอามาฮะ ทั้ง skill level อะไรพวกนี้เอาลงให้หมด แล้วก็การวิจัยความสามารถต่างๆนะครับ อัปเกรดฮีโร่ให้สุดเลย แต่ละตัวที่เราใช้นะครับ สิ่งประดิษฐ์ก็คืออาวุธนะครับที่เราใส่ให้ฮีโร่นะครับ แล้วก็ดูความสามารถของแต่ละไอเทมนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในฮีโร่นะ เลือกให้ดีให้ตรงสายนะครับ มันจะทำให้เราผ่านด่านง่ายมากนะครับอันนี้ แต่ถ้าเราเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าจะผ่านทั้งหมดในเนี้ยผมว่ามันยากนะ อาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ผ่านทั้งหมด 279 ดาวเนี่ย ขนาดผมแบบก็มีเติมนะ ยังไม่ค่อยจะผ่านเลยครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าจะไปด่านไกลๆนะ ก็ต้องทำที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ใช้ไอเทมสร้างความเสียหายนะครับ การขยายกองทหารนะครับก็คือมีทหารระดับ 4 ระดับ 5 นะครับ แล้วก็มีฮีโร่ที่เราคิดว่าดีที่สุดในเกมเอามาใช้นะครับ วิจัยนะครับ แล้วก็ความสามารถของแต่ละตัวที่เราอัพนะครับ ก็ดูด้วยว่ามันเหมาะกับแบบไหนยังไงนะครับ ที่เราจะมาใช้นะ PVE หรือ PVP เราก็มาใช้ PVE นะครับ อันนี้อัปเกรดฮีโร่ให้สุดๆไปเลย ส่วนสิ่งประดิษฐ์อาวุธต่างๆนะครับ ก็เลือกใส่ให้ตรงสายนะครับผมเพื่อที่จะทำความเสียหายเพิ่มเติม ส่วนด่านย่อยๆ แบบนี้นะครับที่เป็น 1 ดาวนะ เราจะไม่สามารถใช้ฮีโร่ที่เราเลือกได้นะครับ มันจะเป็นฮีโร่ที่ตัวด่านเขาแนะนำนะครับ เขาจะฝึกสอนเรานะครับว่าเราต้องทำยังไงเพื่อที่จะเอาชนะนะครับ มันก็จะเป็นเทคนิคต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เราผ่านด่านได้นะครับ ต่อไปในส่วนของการแย่งชิงนะครับ ทุกๆชั่วโมงนะครับ เราจะได้รับลูกแก้วมังกร แล้วก็ศักดิ์ศรีนะครับ รวมถึงคู่มือกลยุทธ์เลเวล3นะครับ ก็คือประสบการณ์ EXP ที่เราสามารถเอาไปอัปเกรดฮีโร่ได้นะครับ แต่ของพวกนี้เราจะได้รับเยอะรับน้อยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนด่านที่เราเคลียร์แล้วนะ แล้วยังมีตัวเลือกนะครับสำหรับการแย่งชิงนะ ถ้าเราไม่อยากรอนะครับ ใจร้อนนะ มันจะมีให้วันละ 4 ครั้งนะครับ ฟรี 1 ครั้ง แล้วก็อีก 3 ครั้งต้องใช้ 80 เพชรนะครับ ในการที่เราจะแย่งชิงด่วนนะ ก็คือเราจะได้ของพวกนี้ตามนี้เลย สมุด 4 เล่ม 102 เล่มนะครับ แล้วก็เหรียญนะครับ การแย่งชิงด่วนเนี่ยมันจะให้แค่รอบละ 2 ชั่วโมง ก็คือไม่มีมากกว่านั้นแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าเส้นทางมังกรนะครับ เราสามารถใช้ลูกแก้วมังกรเนี่ยมาซื้อของในนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทเค็นอุปกรณ์อัปเกรดนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ แนะนำว่าให้ซื้อโทเค็นนะครับ โทเค็นตัวละครที่เราต้องใช้นะครับ ว่าเราใช้ตัวไหนอยู่นะ เราก็เลือกตัวนั้นมาก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะไปอัพทักษะ skill ในการที่เราจะมาใช้ในด่านพวกนี้นะครับ หรือไม่จะไปใช้ใน PVP PVE แล้วแต่เราอันนี้ เพราะตรงเนี้ยมันจะช่วยให้เราผ่านด่านในการฟาร์มได้ไวแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ก็ลองศึกษาดูนะครับ แต่พอเราได้โทเค็นสำหรับอัพทักษะของฮีโร่ที่เรา ใช้อยู่นะครับ ที่ทำ damage ให้กับเรามากนะครับแล้วก็ค่อยมาซื้อโทเค็นไอ้ตรงนี้ก็ได้นะอินดิสนะครับ เพราะว่าที่ผมแนะนำให้ซื้อทีหลังเนี่ยมันใช้เหรียญเยอะนะครับ มันใช้ทีละ 20,000นะ ถ้าเราเอาไปใช้กับฮีโร่อย่างกวานวินเนี่ยที่จะทำให้เราฟาร์มได้ไวขึ้นอ่ะมันก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่าทักษะมันไปได้ไกลนะ การทำ damage อะไรพวกเนี้ยมันก็จะง่ายต่อการที่เราจะผ่านด่านนะครับ พออัพอะไรพวกนี้เต็มหมดแล้วเราค่อยมาซื้ออันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เรานะว่าเราต้องการซื้อหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็มาแนะนำเฉยๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ